แม้แต่อริยบุคคลขั้นโสดาบันก็ไม่อาจแปรปรวน ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอเอ็นดูใคร และใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตาม อำมาตย์ก็ตาม ญาติหรือสายโลหิตก็ตาม เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทาน ให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในโสตาปฏิยังคะสี่ประการ สี่ประการอะไรบ้าง คือ ภิกขุทั้งหลาย เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทาน ให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคนั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม ภิกขุทั้งหลาย แม้มหาภูตรูปสี่ กล่าวคือ ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ก็ยังมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่เหล่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใส อย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ย่อมไม่มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย ข้อที่ว่าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ยังจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่น จนเข้าถึงนรกก็ดี กำเนิดเดรัจฉานก็ดี เปรตวิสัยก็ดี ดังนี้นั้น ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เลย ภิกขุทั้งหลาย เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทาน ให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่า พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่เห็นได้ด้วยตนเอง เป็นอากาลิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดู เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตน เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ภิกขุทั้งหลาย แม้มหาภูตรูปสี่กล่าวคือธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ก็ยังมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่เหล่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรม ย่อมไม่มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย ข้อที่ว่าผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรม ยังจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่น จนเข้าถึงนรกก็ดี กำเนิดเดรัจฉานก็ดี เปรตวิสัยก็ดี ดังนี้นั้น ไม่ใช่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย ภิกขุทั้งหลายเธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทานให้ตั้งมั่นให้ดำรงอยู่ในความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้8บุรุษ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ควรรับทักขิณาทาน ควรที่บุคคลทั่วไปจะทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกขุทั้งหลายแม้มหาภูตรูปสี่กล่าวคือธาตุดินน้ำไฟลม ก็ยังมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่เหล่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ย่อมไม่มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย ข้อที่ว่าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ยังจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นจนเข้าถึงนรกก็ดีกำเนิดเดรัจฉานก็ดีเปรตวิสัยก็ดีดังนี้นั้น ไม่ใช่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทานให้ตั้งมั่นให้ดำรงอยู่ในศีลทั้งหลายที่พระอริยะชอบใจ เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยอันผู้รู้สรรเสริญไม่ถูกทิฏฐิครอบงำเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ภิกขุทั้งหลายแม้มหาภูตรูปสี่กล่าวคือธาตุดินน้ำไฟลม ก็ยังมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่เหล่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลายที่พระอริยะชอบใจ ย่อมไม่มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย ข้อที่ว่าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลายที่พระอริยะชอบใจ ยังจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นจนเข้าถึงนรกก็ดีกำเนิดเดรัจฉานก็ดีเปรตวิสัยก็ดีดังนี้นั้น ไม่ใช่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย ภิกขุทั้งหลายพวกเธอเอ็นดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตามอำมาตย์ก็ตาม ญาติหรือสายโลหิตก็ตาม เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทานให้ตั้งมั่นให้ดำรงอยู่ในโสตาปฏิยังคะสี่ประการเหล่านี้แล